โรงพยาบาลสงฆ์ร่วมกับภาคีเครือข่าย รณรงค์ตรวจสุขภาพภิกษุสามเณรในเขตกรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์ดร.ชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคพระภิกษุและสามเณรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์ธนินทร์ เวชชาภินันท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์ นายแพทย์วีรพันธ์ ลีธนกุล รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นางกนิกนันท์ ล้อสีทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายแพทย์อภิชัย ศิรกุลจิรา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ คณะผู้บริหารและบุคลากร องค์กรภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีการตรวจคัดกรองสุขภาพด้วยการเจาะเลือดตรวจหาค่าน้ำตาล ค่าไขมัน ค่ามะเร็งต่อมลูกหมากและอื่นๆ การตรวจจักษุ การตรวจฟัน คลินิกโรคอ้วน คลินิกเลิกบุหรี่ การบริหารกายที่เอื้อต่อพระวินัย และถวายความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพด้วยตนเองเป็นต้น ในการนี้พระเดชพระคุณพระสิริชัยโสภณ เจ้าอาวาสวัดดาวดึงษาราม เจ้าคณะเขตบางพลัด นำพระสงฆ์สามเณรเข้ารับการตรวจคัดกรองสุขภาพ ณ วัดดาวดึงษาราม เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568